เดี๋ยวจะมาคุยกับทุกคนฟิลฟิล นี่ อะ มา ไหนดู สวัสดีค่ะคนสวย อุ้ย คนสวย โอ้ย พูดอย่างนี้เขินแย่ดิ อยากคุยกับฟี่ ฟี่นอนแล้วอะ คิดถึงเหรอ คิดถึงค่ะ คิดถึงมาก คิดถึงที่สุด เอ๊ะ เอามาช่วง Q&A ใครยังไม่นอนก็มาคุยกันได้นะจ๊ะ เอ่อ พี่ฟิน taste ดีมากค่ะ taste ดีอะไรไม่ใช่พระ วันนี้น่ารักไหมคะ วันนี้น่ารักมากค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ใช้ชีวิตคุ้มมากๆ ไม่ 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 รู้สึกว่า ปีนี้ แหมเพิ่งผ่านมา10กว่าวัน ใช้คำว่าปีนี้หมายถึงปีใหม่ คือพี่รู้สึกว่าแบบ ใช้ชีวิตแบบ ได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากทำเยอะขึ้น แล้วก็เหมือนได้พัก เหมือนได้ balance ทุกอย่างแบบ ค่อนข้างดี เพราะว่ารู้สึกว่าคุยกับพี่เติ้ลตั้งแต่แรกว่าแบบ เออปีนี้เราต้องพักกันบ้างนะ แบบต้องหยุดกันบ้าง เดี๋ยวเราจะตายเอา คือพอถึงวันนี้แล้วมองกลับไปเห็นตารางแบบตั้งแต่ตุลาธันวาพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วแบบ เฮ้ย ผ่านกันมาได้ไงวะ โคตรโหด ก็ วันนี้ใช้ชีวิตตั้งแต่เช้าเลย ไปนู่นไปนี่กับแม่กับฟี่ แล้วก็ ไป พิลาทิสแล้วก็ เดิน เดินเดินเดิน ไปซื้อของซื้อผัก แล้วก็เดินกลับมา แล้วก็ไปกินข้าว ระหว่างที่เดินรู้สึกว่าอากาศดีแสงสวย เดินที่ฟุตบาทจอยๆก็น่ารักค่ะวันนี้น่ารัก อะไรคือหมวดวายโย แปลว่าอะไร กินอิ่มนอนหลับนะ กินอิ่มนอนหลับเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้น่ารักไหม ฟรีนฟรีนถ่ายรูปสวยมากอยากให้เปิดแกลเลอรี่เลยค่ะ โหมันก็ หนูก็แค่เห็นแล้วก็ถ่าย เห็นอะไรแล้วก็ อยากถ่ายก็ถ่ายไม่ได้รู้สึกว่า มันสวยหรือมันไม่สวย แต่ก็มัน มันดีพอที่จะจัดแกลเลอรี่แล้วค่ะ มันแอบเขิน ก็อยากทำ exhibition แต่ยังคิดไม่ออก วันที่ 22 ฟรีนจะเชิดสิงโตไหมคะ ไม่ค่ะ ฟรีนจะเป็นแปะยิ้มแล้วก็ยืนพัด ปีนี้จัดคอนราชมังนะลูก คอนอะไรแม่ คอนโด หรือคอนอะไร ช่วยเล่าตอนถ่าย pilot หน่อยค่ะ เป็นไงบ้าง ถ่าย pilot เหรอคะ แป๊บนึงจูนก่อน จำได้ว่าเครียดมาก เพราะว่า เราทำงานกันหนักมากช่วงพฤศจิกาคืออะไร พฤศจิกาธันวาใช่ปะจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วว่ามันคือช่วงไหน แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นนะคือมันไม่มีตารางว่างเลย คือตอนแรกจะถ่ายแล้วก็โดนเลื่อน เพราะว่าหนูบินกันไปบินกันมาบ่อยมาก แล้วก็เวิร์กช็อป ไม่ได้เรียกว่าเวิร์กช็อปขนาดนั้น มันคือการที่แบบคุยกับพี่ฟิวว่า เออ พี่ฟิวต้องการประมาณไหน ตัวละครเป็นยังไงอะไรอย่างงี้มั้งคะ แล้วก็มีอีกเวิร์กช็อปหนึ่งที่น้องเบคป่วย ก็ต้องมีหนูต้องนั่งคุยกับพี่ฟิวคนเดียว ตอนนั้นก็เครียด เพราะว่า character มันแบบต้องมาด่ากัน มาอะไรกันอย่างเงี้ย ก็แบบพอมันไม่ได้เล่น ไม่ได้รับส่งอารมณ์กัน ไม่ได้ลองเล่นกันตั้งแต่ตอนนั้น ก็แอบยากเหมือนกัน เพราะว่าพอทีนี้มาเอาหน้าเซตแล้วมันก็จะแอบเกร็งเกร็งอะ ใช้คำว่าเกร็ง เพราะว่ามันไม่เคยผ่าน situation นี้มาก่อนด้วย แล้วก็ มีอะไรอีกที่น่าสนใจ character มันก็จะมีความกวนตีนอะ เอาง่ายๆเลยคือพิญญาเขาประมาณนี้เลยอะ เขาจะขี้แบบยักคิ้วหลิ่วตานู่นนี่นั่นพูดอะไรเป็นวิชาการก็คือไม่ค่อยอยากจะฟังอะไรเงี้ย feel นั้น แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบชอบชอบโดนออกไปแบบไซต์งานข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้อยากไปขนาดนั้นหรอก แต่ก็แอบชอบประวัติศาสตร์มันแล้วก็ตอนถ่าย pilot ก็เครียดแค่บู๊มั้งคะ กับ ที่ต้องพูดประโยคยาวๆอะกับมัมมี่สีน้ำตาลคล้ำจนเกือบดำอะ อันนั้นก็แอบแบบ แอบเครียด แต่ก็พยายามทำความเข้าใจให้ดีที่สุดแหละ แล้วก็เต็มที่ในทุกๆเทค คิดว่า แล้วก็ซีนบู๊ก็รับท่าหน้าเซตค่ะ แล้วก็ดีที่แบบพี่ๆมีกล้องหลายตัว แล้วก็ช่วยจับแบบเป็น cut เป็น cut เป็น cut ก็ แล้วก็พี่ๆ stunt พี่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เขาเล่นกับหนูอะ เขาก็ช่วยหนูเยอะมากแบบหนูก็เกรงใจพี่เขาเจ็บเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่เจ็บไหมคะ หลังกล้องก็จะแบบขอโทษค่ะ อะไรเงี้ย ก็แอบกลัว ก็ผ่านมาได้ ทุกคนชอบไพลอตไหมคะ เป็นไงบ้าง ยังไงนะ เดี๋ยวขออ่านอันนี้ก่อน ชอบพี่ฟรีนมากเป็นแฟนหนูไหมคะ เอาจริงๆนี่ก็อยากมีแฟนเป็นพี่ฟรีนเหมือนกัน อย่าแย่งขอร้อง โคตรสเปคอืม ซีนที่น้องเบคเอาตัวละครไม่ออกพี่ฟรีนช่วยน้องเบคยังไงบ้างคะซีนนั้นคือซีนบอกเลิกใช่ป่ะคะก็คือเหมือนน้องแบบร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้จนแบบ คือโดยปกติแล้วอะ มันต้องจัดการตัวเองก่อนเพราะว่า เรา หมายถึงตอนที่เราเอาไม่ออกอะเราก็จะต้องรู้ตัวเองว่า ต้องทำยังไงมันถึงจะแบบทำให้ตัวเองออกมาได้ แต่ทีเนี้ยเหมือนน้องแบบร้องไม่หยุดเลยอะก็เลยแบบเดินเข้าไปกอดแล้วก็แบบบอกว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเอาออกไปเอาออก แล้วก็หันหน้าน้องเข้ากำแพง <laughs> แล้วก็คอยลูบลูบหลังแบบลูบแบบ ให้ต้องมันคือวิธีการที่แบบคุณครูสอนในคลาสเวิร์กช็อปเยอะมากๆหมายถึงว่าเรียนกับใครเขาก็จะให้เอาอารมณ์ออกโดยวิธีการที่แบบเหมือนหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ ฟู่ออกมาแรงๆใส่กำแพงอะไรเงี้ยเหมือนเข้ามุมอะ feel นั้นก็ให้น้องออกออกใช่มันก็ค่อยๆดีขึ้น ฟรีนอย่างเงียบบ่อยพี่นึกว่าเน็ตไม่ดี <laughs> ไม่หนูกำลังใช้สมาธิในการแบบว่า นั่งอ่านเมนต์พี่ๆว่าพี่ๆถามอะไรมาบ้างเดี๋ยวจะพยายามตอบไงไม่หลุดเน็ตไม่หลุด อยากเห็นพี่ฟรีนบูอีกสัก88เรื่องค่ะชอบค่ะโอ้ตายตั้งแต่เรื่องที่สองแล้วค่ะ ใจเย็นเนาะ ถ้าพี่ฟรีนอ่านจะเป็นคนปกติ8 วันไม่เป็นไรค่ะอะไรที่มันฝืนมากก็ไม่ต้องก็ได้ รถพี่ฟรีนนั่งได้273คนจริงหรือเปล่า ลองมานั่งไหมคะ อยากเห็นพี่ฟรีนขับมอไซค์เท่ๆค่ะขับจักรยานยังล้มเลยค่ะ ฟรีนกินแซ่บแต่หุ่นดีขอเทคนิคหน่อยค่ะไม่นะทุกคนไม่มีเทคนิคอะไรเลย หิวก็กินแค่นั้น หุ่นก็ไม่ได้ดีด้วยเวลากินมันก็มีพุงเป็นเรื่องปกตินะเวลาแบบ คนกินข้าวมันก็ต้อง ก็อาหารเข้าไปอยู่ในกระเพาะกระเพาะมันก็จะขยายส่วนที่เป็นหน้าท้องเราก็ต้องขยายด้วย ทีนี้พอมันถูกกระบวนการย่อยปุ๊บมันก็จะค่อยๆเล็กลง ซึ่งเรากินข้าวทุกวัน ก็ก็มันก็จะวนลูปประมาณนี้แต่ว่า ทำยังไงให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า เราเอาว่าแบบเราพอใจในสิ่งที่เราเป็นแบบไหนแค่นั้นพอเรามีความสุขหรือเปล่ากับการทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยพอแล้ว อย่าไปคิดมากกับชีวิตขนาดนั้น ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติ อืม เพียงขอหวยงวดหน้าหน่อย งวดนี้ยังไม่เข็ดอีกบ่ อืม ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไรคะเหรอแป๊บหนึ่งเปิด playlist ก่อน ช่วงนี้ฟัง ฟังเพลงนี้ของ พี่พินร้องเพลงรักเพลงรักเพราะฉันคิดว่าเพลงรักใช่ปะใช่เพลงนี้ปะใช่ที่มันดาวร้องยากมากเพลงนี้แต่ฟินชอบนะฟินก็ชอบฟังอยู่เพลงนี้ที่บ้านหนูเน็ตแรงนะคะ ทุกคนเน็ตมันไม่ได้ไม่ได้หายแต่ว่าฟินเงียบเฉยๆฟินแค่ตั้งใจอ่านอันนี้อยู่ วันนี้ไม่ได้หนังสือเล่มใหม่กลับมาเลย เพราะว่ายังอ่านที่มีอยู่ไม่หมดเลยค่ะทุกคน หรือเราจะต้องเปิดเพลงให้ทุกคนฟังว่าเออเน็ตไม่ได้หลุดนะเว้ย <laughs> แค่อ่านเฉยๆและฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ นี่นี่ตอนนี้พิงชอบฟังเพลงนี้ ของพี่สาวคนนี้เลยนะเฉพาะของพี่สาวคนนี้เพราะมากเขาร้องเพราะขนาดนั้นได้ยังไงอ้าวเน็ตเป็นไรอืมมาแล้ว
Rain. Till I right away, dead and burning. Till I'm under casket, you cover if you going through. 'Cause it was always you. And if I turn blue, please don't save me. Nothing left to lose. Together I know I said never thought I was so better I can sense the weather. I thought before I thought it is forever. And I don't know what I'm crying for. I don't know who I are. Might not be love, but baby, I want you to see how you think you you will if I don't.
เอาดีๆทุกคนได้ยินหนูปะเนี่ย